สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอลครับ มื้อนี้บ่าวบอยพาพี่น้องมากระเลาะขัวเขียดคือเก่าครับ มากับทีมงานมากับพี่ห้อยดินมากับแม่นิดแม่กิดแล้วก็อาจอยครับผมมื้อนี้สีโศกสีหมานบ่เดี๋ยวจะได้มาติดตามกันครับหุ่นหมาเฮานี่พี่น้อง นี่ หมาเฮา นะครับอาจอยกลับมาแล้วครับ พี่ห้อยดินครับ
สวัสดีครับ
แม่กิด
จ้า สวัสดีค่ะ
นางเอกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพูดเหมือนจ้ะ
มาเบิ่งโตเขียดน้ำกันครับผมพี่น้องครับ นี่อา นี่นี่อา ใช่ล่ะ มันแมนบ่ล่ะ
หืม
เอ้า นี่ดี
เห็นแล้วบ่
นี่เห็นแล้วครับพี่น้องตัวแรกครับตัวแรกแหกมัน ฮะอ่ะ
ไม่สีไม่สีไม่ต้อง
ใส่
นี่ค่ะนี่นี่
ครับ
ใส่
นี่
นี่โอ้ย
ได้แล้วจ้านี่จ้า
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ฮัลโหลครับ อ้าย
นี่เราค่ะเห็นเลย
ใส่ครับ
นี่
แอลบ่
นี่มาอีกแล้วพี่น้องอาจอย ปาดเอา
ใส่แอลบ่
โอ้คุบคุบ
อาม ใส่แอลบ่
เห็นไหมครับ
นี่แล้วค่ะนี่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 
ใส่ ใส่อยู่ใส่ดูนี่ก็จีตาดีเหรอเบิ้ง เบิ้ง
อืม
เฮ้ยโอ
นี้
ยนี่เด้นี่เด้เอาเอาเอาคุบคุบคุบ
่
โอ้ยเอาแม่เอาแม่คุบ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 เออเออเอาคุบคุบ
นี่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  นี่ โอ้ยหมดใจเลย
เออเดี๋ยวต้องคุยกันเวลาครับ
เมื่อนี้มากลางแดดพี่น้องบ่ได้มาอยู่ในโฮมขุดมันแซงครับ
ครับครับครับ
เมื่อนี้มาขัวเขียด
ครับครับ
โอ้ยแดดแห้งครับแค่นี้จะอยู่ไกลน้ำครับผมพี่น้องนี่
คุณเด้ขางบ่เดียดเธอบ่เห็นหม
ใช่ไหม เออเนาะ แล้ว
ไปน้ำลึกบ่
นี่เด้ข้ามนี่
ข้ามสะพาน
ข้ามสะพาน
ไปแนมอยู่วังหงเพราะว่าว่างนี้
วันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
ขัวเขียดจ้า
ครับ พากันมาหาเขียดครับ
ครับ
บรรยากาศแดดแดดพี่น้อง
คือขวเลิกแค่มันอยู่เลิกปานนั้นบ่
เออเลิกแดดทุกตายแดดก่อน
จักหามอยู่เลิก บอกว่าถือมันฮ้อนฮะ ยังยังยังคือ
โอ้นี่อ่ะ
ยังเฮ้ย
นี่ นี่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  นี่ นี่นี่
นี่
นี่ นี่
เฮ็ดที่ละ
โอ้
เออมันรถ
ข้างน้ำบ่
ไปคั่วไปคั่วไปคั่ว
เอาเอาจับจับจับ
นี่จ้านี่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 จ้ะ
ใส่ใส่ คุบหนึ่งสองสาม
อืม
พูดละ
ปลามันคือตัวใหญ่ตัวเมีย
ตัวใหญ่เนาะ
อืมอืม
พูดละ ดัง
ใส่ใส่อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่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 
อ่ะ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 
ครบครบครบ
อ่ะเดี๋ยวเราคุบคุบ
มาเด้อมาเด้อ โอ้ย
โอ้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 
หน่อยนึง นี่นี่ใจนี่นี่
โอ้เนื้อครบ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  โอ้ยครับผมพี่น้องนี่นี่ตัวหนึงตัวหนึงพอบ่อยพอแล้วครับ
ไปท่าพุ่นเด้อบอยเอ้ยมันสิตกน้ำ
ตีโอ้โห
ถ้าหมองนั้นนะเขาบอกเท่าไหร่ลงเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
นั่นที่เรือลบ
โอ้ยมีไว้จะเคลียร์
เห็นแล้วแงกโลดนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮะ
นี่
ใส่
นี่
ใส่เบิ่ง
นี
ก็ดังแงก่ มันดังยังไงก็
มันหนังแงกโลด
ดังแงกรถบ่
โอ้แอบแอบ
หืมมันดังแอบบ่แม่นดังแงก
โอ้
เอาเอาคุบคุบอ่ะคุบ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 โอ้ย
ตกไงเลยเนาะ
ปาด
ปลาคือโตอัน
ปาดตัวเป็นไง
คือใหญ่แต่ใหญ่กว่าผู้ขวาเด้นี่
เวิร์ด
ใหญ่คือผู้ไทยเนาะ
นั่งเงิน
โอ้สมเด็จให้พี่น้อง
เย็นแจ้งก็ลา
แจ้งกะแจ้งเพลอโลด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 
เย็นแจ้งเย็นหงายเย็นเพ่ง ไปเมื่อ คนน้ำแซงไม่ขึ้นเขาก็มาห้อง
โอ้โห
เขาอกอ่างของเองเนาะ
มาแรงแขกมันก็สิหลายอยู่เด้นี่ผมว่า
อันใดก่อน
มาแรงแขกเขาเจ้าสิหลายอยู่จัก
บอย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 
เต้นมาแล้วเต้นมาแล้วเต้นมาแล้ว
อื่นดีกันมาเดียว
มื้ออื่นมันก็ไปสกายอยู่เลย
ใช่หรอแม่
เอามืออื่นแล้วคนแหงหลาย
มื้อนี้
อืมอื่นคนมาหลายกลุ่มโฮมกันเด้สิไปตรงมือสุดท้าย เจอไหมล่ะคะ
เอ้าแม่ก็ไม่เห็น
แม่โทษนะครับ
เข้าไปซื้อซื้อนี่ตัวลูก ซื้อกลางกลาง
นี่ อุ้ย
ซื้อกลางกลางขึ้น
นี่ เขียด
บาท
ใช่ป่ะหรอใช่ป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใส่ใส่ใส่
นี่นี่
ใส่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 อะ
นี่นี่
ตัวงามบ่ตัวงามบ่
งามอยู่งามอยู่
นี่หรือเขียดดูนี่
เขียด
ใส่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 
น
บอกมันี่โอ้ยอีดีอีดีพี่น้อง
นั่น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 
นี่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 เอาเอาคุบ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 
ป้าคือตัวใหญ่เถอะ
อ
พูดเหรอื
ด
งงง
ฮักมึง เหี้ยดังหน่อย
เบิ่งกระดาษลาดเล่า
เอาออกแล้วบ่ ฮะ
เฮ็ดไปแน่น้อยหนึงแม่ตู้ก็เฮ็ด
ไปเฮ็ดบ่คักหรอกว่าเฮ็ดไปจึงจะสิตายแดด เล่นหนี
ห้าหนาวเลย
เอากบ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 
โอ้ยกบยังเยอะเยอะฮะนี่
เนี่ย เอา
แน่
ตัวเจ้าเจ้าคุบคุบไว้แท้
เอานึกว่าเจ้าพ่อกบ
เห็นบ่ เห็นบ่
เอาเจ้าก็คุบมั่วเจ้าคิดว่ามันจะถึกจะบอกว่า
เดี๋ยวว่าจริงๆแล้วเขาว่าเจ้าพ่อกบตัวน้ำโลด เฮ้ย บ่มี
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยัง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 
เก๊เก๊เก๊คุบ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 
นี่บ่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 
คุบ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 
เฮียแตนเฮียแตน เอา
เทอ่ะอ่ะ
นี่
อุ้ยใส่ตัว
นั่งเขาเมาอยู่
เอาเอาไหม
นี่
หนึ่งสองคุบหนึ่งสองสาม อู้ถ้าคุบเขียดไหมก็เป็นกบมันเต้นลงน้ำไปด้วยมั้ง
บ่ไหวบ่
อืม
เอาไหมค่ะนะเดี๋ยว
งานไม่ได้เทแล้วครับ ทางแอปไปหนึ่งพี่น้อง มาแม่คุบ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 นี่
ได้บ่
บ่น้อเฮ็ดหยังน้อสร้างหยังน้อ ห่วย
เอาแม่ไป
เอ้ย
ใส่ไฟไปผู้นำ
มันมีศาสตร์อยู่บ่แม่โอ้มันมีหาดอยู่บ่
นี่แล้ว
โอ้แม่อีหยังดังพูด
อืม
ไม่บ่
โทรไปบอกอันไอ้พ่อนะ ซื้ออันหมูให้แม่ในเด้อ อันหมูเอียง ซื้อหมูออมสิน ซื้อหมูออมสินมาให้อันบอยเนี่ยไหมวะเอาซื้อมาสองตัวเด้อให้บ่าอายน้ำบ่าเอาตัวหนึ่งนะคะ
ไปนิด
อยู่อยู่ผีแม่เบิ่งมันบ่มีแถวแถวบัดหมู่เฮานี่
นิด
อืม
ไปทางเขายังขามไปหาหน่อไม้ห้องมือนั่น
มันวางเดี๋ยวแม่
เออเพิ่นสิซื้ออยู่
มันได้เขียดไม่ไง
อันนั้นคนเขาแหงบอกแม่เขาเขาสิขึ้นเวทีพุ่น
บ่
อืมเขาสิไปเต้น
ตานั่นสิได้เมื่อ
ยังก็เริ่มโหสิ
อืมมันบ่มีมันมี
ไปเจ้าไปตกน้ำเถอะ
ตอนมันมีไม้หมองเนิ่นเนิ่นตรงนี้มันสิเป็นที่หามือ
ให้ให้บ้าบอยตกโลด
แม่กิดเห็นแล้วครับแม่กิดเห็นแล้ว
ฮักบ่นะฮักบ่
บุ้ย
อืม
อืมมันเอา
ย่ายมัน
ป้าป้า
นี่เอาไหม
ป้า
ห้ามลักออก
ด
เอาเอา
นั่งลงน้ำแตกจากรถ ป้าด พี่
ยายจอยยายจอยว่าเป็นลมเลยเนาะโอ้ยบ่ได้ไปขามน้ำเว้ยบัง
เอามันเย็นอยู่ดิล่ะ
อืม
นะ
เย็น
อย่าถามถึงความรู้สึก
เย็นอีหลีอยู่
เป็นยังไงตกน้ำ
เย็น
เย็น
จ้า
เย็นไปหอดใจ
หมด เย็นหมดเย็นหมดเย็นหมด
คุบไปคุบมาพอเราตัวหนึ่งครับ จุ๊บนี่ โอ้พอแล้วครับพอแล้ว พี่พี่น้องอู้พอแล้วครับพอแล้ว
แม่เนต สิมาคูดฟังสิ
ไม่ไอ้
อืม
ไม่ได้บ่ จับเอาเนี่ยจับเอาเนี่ย
จึ๊บ เขียดทรายตากแดดพี่น้อง
ครับ
โอ้ยบ่มี
ฮะ
นี่นี่มาขุดส่วนมันคงสิไปเรื่อยๆ
นี่ขวดส่วนขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้
นี่จะเอาถุงมาใส่เนี่ย
อืมปลาก็มีมัน เอามุดเอาปลาปลาเอา
ปลาใสมันเป็นที่เสียง่ายสิ หมดเอาบ่
เขามาติดหูดังไว้
นี่ผมว่าที่ผู้ดัง
ข้าวเหนียวติดหูดังไว้
เหนียว อืมบาดนี้เล่นมันดินเปียกหมดเนาะ เดี๋ยวล่างไม่แล้วมัน
เปียกๆนี่อันถือดินไส้คือสิมวนออกหลอกว่ามันเขียดจะหน้าเนาะ
เนี่ยมันจะมีเนาะ มันจะมี
เอาห้อยเขาจะเอามาปก
หาดกับ
เงี้ยรู้เขามีเสีย
หาดกับบ่หน่อยพอบ่บ่นั่นบ่บ่หน่อย
หาดใหญ่อยู่
มึงก่อนเออ้
โอ ยหอม
เฮ้ย นั่น
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วหนึ่งตัวหมาจังเลย
เฮ้ย เฮ้ย
พูดนะอีแม่กิดพูด มาเบิ่งอย่างน้ำข่อย
หอมให้ลูกหลานนี่เด
หือ
โอ้ย้มีเจ้าจะบ่เห็น
อ
ที่บ่ทันได้เห็นเนาะ
เราต้องไปเล่นน้ำก่อนเนี่ย
เมฆเอ้ย
ได้น้ำใส่อีก
ในข้างหลังเนี่ย
บดบังความห่อนจากแสงอาทิตย์ให้ในเด้อขาหน่อย
โอ้
แอบ
โอ้ยอัน นี่บ่แม่น
เขียกอีหยังนี่
ใช่
จุดเต็มหมด
แต่อีหยังบ่
ส่วนมากไปหาสนน้ำเหงาใหม่นี่สิสาย
เอาไหม
นี่เงาจังซี่
ฮะ ตอนนี้จะขามไปที่ฟังจะได้แต่หัว
ห่อนอีหลีเลย กูบ่ได้ดอกคิดผ่านพะโล เพิ่นว่าบอกแม่ไอ้คีนว่า ตากแดดโดนๆมันสิเป็นโรคฮีทสโตรกนะ
เศร้าที่ล่ะ
เบิดทุกคนนั่นแหละครับผม อุณหภูมิร่างกายเฮามันร้อนแล้วอุแห้งก็สิกลายเป็นซอกนะ ก็บ่เห็นในจอยพระลานบักกวางนั่นต้นเขียวๆนั่นมองเข้าไป
อันใส่ มันก็เกี่ยวหัว
เอออุมีน้ำน่ะ
กองดักมัน
ก็ ที่ของดาบของเลย
มนเข้าไปหรือไม่จอย
อืม
มันบ่อยู่เลยนอกออกเนาะ เฮ้ย
บาทแรกคือคือเถอะสองตัว
จัก
อืม
เอออาเอ๋ย คือมาข่มใช่ไหม
คุ้มนี่นะพี่บ่า
ไม่จอยกับว่าไปถอดที่ไทยบน
อืม
หยัง
นี่นะต้นอัน
ขา
ใต้กับกวางกับงามนี่อาบน้ำหลายเนาะ
เนาะ คือคือ
เป็นจะมีอยู่เด้
คือดิ
ใช่กันใช่กันดีดี
ใช่ดีอยู่เด้ ตอนนั้นมันเฮีย
เอามันอยู่ที่เครื่องคุณบ่แม่
จัก
มันบ่มี
บ่มีหลุมก็ไปเทิงบ่บ่จะมางามใช่หยอด
ครับ
มันมีเทิงก็ไปหลุม
จ้อยไปทอดใส่ไข่นะติล่ะ
นี่หยังบ่ทอดไทย
มันสิกินได้อยู่บ่จัก
ว้ายมันสิตายกระเด็นที่
เบียดได้
ปากว่า
มันสิปากบาด
ไปเกาห้องดินจังสิมันม่วนม่วนเนาะ
ครับ
แล้วก็แล้วก็
อันหนาหนาวหนาวสันดอกลมเย็นเย็น
อืม
ห่มห่มมาหั่นมาขัวเขียดทราย
โอ้ยอา
ทรายปิวๆวนๆวนๆวนๆ
ใจก็ฮ้อนล่ะ
บอกความรู้สึก
อืม
ไม่มีเนาะ
อืม
ฮ้อนฮ้อน
เนี่ยเถอะเว้ย
ไม่ก็เมื่อยอันขวเขียกับบ่พอจักโต
อืม
อาบฮอดน้ำพุ่น
อืม
บ่ไหวแล้วอา
ฮะ
บ่ไหวดอกข่อย
บ่ไหวดอก
อืม
เนี่ยเนาะอันนี้
ไม่น่าอยู่
เนี่ยเนาะอันนี้
ไปอาบน้ำ มันร้อนเนาะกระดักกระเดี่ย
อาบหลายอยู่ดิอุ่นเฮ็ดไปร่ำอยู่แห้งแดด
อันหมอลำไฟยิ่งอันพระลิสาฝาประธานนั่นไอสองอาทิตย์ละพ่อน่ะเศร้า
โอ้ยร้อน
เฮ็ดจะได้สิไปร่ำไก่เถอะ
จากมื้ออื่น
หัวเพิ่นไอบ่ทันเศร้า
เพิ่นไอ
เฮ็ดจะได้สิไปร่ำไก่เถอะ
หามันใสอยู่
เอาบ่เปลี่ยน
ไอบ่
นี่ดิ
ว่าแล้วงานใหญ่เพิ่นครับ งานใหญ่เพิ่นเฮ็ดของบวช งานงานสอนไปอยู่ บ่เน้นเพลง
หามันใสอยู่นั่น
มักลำสูง ก่อนนี่มันคือหลาย
กวนออกที่ละกวนออก
ก็ดอกแล้ว
นี่แต่ผมนี่ที่สิได้ลำหลายกว่าเรา
มาเรียน
แล้วลำตรงตัวเองตรงไหนตัว
มาล้างตัวไหม
แต่เราเห็นเสียงดี
บ่ได้เขียนเล่นน้ำบ่
ฮะ
บ่ได้เขียนเล่นน้ำ
เราลองเพลงลำเพลงเราลำหน่อย
โอ้ยมาอาบน้ำด้วยกันเด้อพี่น้อง เย็นเย็น
กินหลายบ่กินหลายบ่น้ำเลิกบ่ล่ะ
แม่นิดระวังวิ่งนี่
เออ
พ่อหมุนเขาแล้วหนีพวกผมนี่
พอดีพอดีแม่
บอกคุณนึกว่าแก้ส่ง
มันก็ต้อง
แม่นึกว่าบอยแก้ส่ง
แก้ส่ง
อืม
ตรงว่านั่งมิดนี่
เฮ็ดป้าด
งุ้มหอยแน่งุ้มหอยแน่
นี่เขียดจัก ตัวนึง
สมหัวใจผมว่าหัวออกบัวบัวเสียเด้ทรายแนวนี่
อือ เนาะใส่งามงามดิ
ทรายงามกว่าหาดผมว่า ทรายกวางนั่น แต่คนก็สิมาเฮ็ดดูเห็นห้อยเป็นแนวๆ
แม่นบ่
ไปแล้วอีแม่เอาบ่ได้แล้ว
โดดโดดโดด โดด โดด โดด
เย็นดีพะโล
งุ้มหอยงุ้มหอยบัดนี้
งุ้มหอยบ่
เอ๊ะ
อืมงุ้มหอย
มาขัวเกล็ดทรายบ่ได้หลายพี่น้อง
เอองุ้มหอย
โอ้ยหอยจูบน้อยนังสิบ้าดิน
โอ้ย
หอยจูบหอยจูบ
เห็นน้ำนี่แล้วมันจะมวน ไปไหมไม่จอย ไม่จอย
บอยตรงนี้หัวจูบน้อยใหญ่ๆ
มาลงนี่เร็ว
เดี๋ยว
เต็มบ่
อันนี้เขียดบ่ล่ะ
ไปในจอยไปแนมดิเปียกล่ะ
ไปงูบางฟังกันนะพี่
ตรงนี้มันไม่เก็บบ่นี่
หน่วยบักใหญ่
บ่บ่บ่
คือบ่มีกฎ
มันมีมี
อืมไปไปไปโดดน้ำ
มันก็มีน้ำก็มี
พวกไม้กาบมัน
ไปแล้วแล้วเราตามเราโหลดเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
อย่าพี่พี่พี่ซื้อพี่ซื้อพี่ซื้อพี่
เอาวางเลยลูก
ว่าปล่อย
มาซื้อ
แบบโดด
มัน
พี่ให้มัน
ตาม
ปล่อย
ให้มันตรงนี่ความ
ปล่อย
ไม่เอา
หนึ่งสองสาม
โอ้ยบอกว่าน้ำตีน้ำเลือกคนละโดดเอาโลด
เออ หาเขียดไส้บ่ได้หอดแห้งพี่น้องพักกันร้อยเล่นน้ำหมดนะ
อ้าคือเย็นเห็นปลาคิด ปลาคิดเย็นเย็น
เย็นบ่
เย็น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 
เย็นแท้
เย็นที่เหลือ อืมเย็นแห้ง
ถามความรู้สึกว่ามาหาเขียดฮ้อนไหม
ห้อนจ้า
หันมาเบิ่งนะฮ้อนไหม
ห้อน ห้อนจ้า
งุมหอยจอยงุมหอย
ใจก็เลยโดดน้ำจ้า
เออ
เย็นเย็นพี่น้องมาเอาน้ำกัน
เมื่อนี้คือว่ามาเล่นน้ำครับ
จ้ามาเด็ดน้ำมาเด็ดน้ำเออค่ะเย็นเย็นน้ำเย็นเนาะ
แต่คือเย็นดีแท้อืมเย็นเย็น
เย็นเย็นเนาะ อากาศเย็นเย็น
งุมหอยงุมหอย
เอาลอยลอยเอามดมดมดหนึ่งสองสามมดลงกับโพนามาหยิบใส่กล่องไง
เดี๋ยว หมดบ่เอาหมดหมดหมด
มดตัวนี้เออมันตกกล่อง มันไม่จอยอาบน้ำ
บ่มีเขียดจังนี้ มาควรรอบแรกนี่บ่นี่
มาคนโอ้
เอ อ เย็นบ่
เย็นจ้าเย็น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 ้
โอ
ยกเกือบบอกก่อนเนาะ
เป็นไข่ไข่
โอ้นั่นนะ โอ้
ไปแม่พี่
เย็นเย็นเย็นอากาศ
แม่มาพี่มาพี่มองพี่แม่มันต้องหันเป็นต่อ
เย็นค่ะเย็นเย็นเย็น
เออ คุณ คุณไม่คิดอาบน้ำแล้วมาที่นี่
อืม อืม
โอ้ยเสียดายยายเกือบขาดบ่มา
เนาะ
เจ็บก็บ่มาติดธุระ
โอ้ โอ้
โอ้
น้ำมักเล็ก
หอยก็บ่มี
เย็นเย็น เย็นเย็นอีหลีเด้
นี่พากันมาเบิ่ง
น้ำ
เย็นบ่
เขียดใต้อีกรอบสองครับ
ใช่ก็เย็นเย็นจ้ะเย็นเย็น
เป็นขัวไปก่อนเหรอครับ
เย็นแห้งเย็นแห้ง
ก็เลยได้คนละหมก
อืม คนละหมกสิกลับแล้วอาบน้ำเย
สิกลับแล้ว
อาบ็น้ำเย็นกับสิเนี่ย
นๆ
แดดแห้งพากันอาบน้ำครับบัดที่นี้
อืมหอยก็ไม่ม
อีกก็เลยตุบปองตุบปอง
อืม หอยก็ไม่มี คิดถึงยายเกือบขาดจังเลย
ครับให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งครับ สวัสดีคร
จ้
บ๊ายบ
ับ
า
สวัสดีค่ะ
าย
บาย เย็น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  ลองลองกัน
เย็นเย็นเย็นคิดถึงยายเกือบขาด
ต้องให้อีเมลแล้วมารับกับสีเลนอยู่ว่าจัก
โอ้ยยายเกือบขาดทั้งมักน้ำ
เย็นอยู่
เย็น
ครับ
เย็นเนาะ
มื้อนี้บ่ได้เขียดมาหาเขียดบ่ได้เขียดหรอกพี่น้องเอ้ย ไปสองอันสองหาดสามหาดแล้วครับ บ่พอเขียดครับ
บ่บ่พอเจ็ดจะลงน้ำตัวเนาะ
มันฮ้อน
เออ
เอาต่อสวัสดีนี่
แม่น
เออ
ไอ้ตัวบ่โดดขวมต่อเนาะ
โดดลงหัดเสียบต่อจุบเลยจังได
อันนี้ต่อตัวนี้
ไม่จอย
ใช่ละต่อ
เร็ว
นี่บ่
ไม่จอย มีจอยอันคอยที่ว่าโดดลงหันเสียบต่อจึกหล่นมีจอยกับว่า ความทรงจำกลับคืนมาแล้ววังสิเด้อ <laughs> เร็วๆ อ้าว เออ
นี่โอ้ย
เสียบต่อเนี่ยมันสิเฮ็ดจังไดล่ะพี่จอย
ส่งส่งความจำกลับมาแล้ว
เอา
บ่มีผู้ใดบ่เล่นพี่น้อง เอาน้ำของหูบ่นี่กันน้ำของหูนางเอกแล้วพี่น้อง
นั่น น้ำเขาหูอีหลีเขาหูทางนี่
ตายไป
ไปที่ไหนนะบัด กันเด็กๆกันเลย
สั่นดอกๆก่อนสั่นดอกๆเวลาน้ำของหัวเอาออกแบบใดก่อน บอกพี่น้องเนี่ย
เห็ดออก
อืม
แล้ว
ใช่เวลาน้ำของหัวออกแบบใดบอกพี่น้องเนี่ย
ออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้วจ้าออกแล้ว
เอาก็จะออกไว้ว่าเถอะ
นี่เต้นดังๆสิ นี่ออกแล้วค่ะออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้ว
เศร้าอื้อเลย
เต้นดังๆล่ะ
เห็นเราแล้วน้ำเขาหูมังหัน
ครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ก็ กสิพากันออกเมื่อละเด้อครับผม พาทีมงานออกเมื่อก่อนครับ
ค่ะแม่คนแม่ไปล้างมือก่อน
ที่คนนั้นนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณที่มามวลมาเตือนน้ำกันเด้อครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ
ไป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 กินของยาแม่
หาอยู่หากินพนละบายบายครับบายก็สิไปตุ่มไปห่มกันอยู่ บ้านพี่ศรีพนละครับไปซอยงานพี่ศรีต่อครับมือซองซองกลับไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้สำหรับสกอนครับผมพบกันคลิปหน้าด้วยสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
บายบายบาย
บ๊ายบายผู้ลงคน ผู้ลง ผู้ลงคนพ้นบ่พ่อครับเพิ่นไปเรียนได้อีกแล้ว
เขาเจ้าบ้านนี้เขาเจ้าไปเอาเลขถือบักหาย อันเลขอันนั้น มันบ่เย็นประตูนี่ดอก
วังวังหินแดงเย็นอยู่เด้มันเป็นหินเนาะ
เออไปเดินว่ามีเราก็เห็นนั่น
จะเพิ่งรอก่อนเทน้ำก่อน
เอา
น้ำไหล
เขาก็ขี่รถ
ตั้งบ่เห็นอีหลีเนาะ
เขาก็ขี่รถเข้ามาเล่นคักๆเนาะเนาะ
บ่แม่นเขาอาจจะมาดูบ่ฮู้เขาอาจสิมาขวดดู
ห้อยขวดดูโพดแม่เบิ่งหาดเนี่ย
อืม
เบิ่งกี่ดินทรายในกองจุนพูนเนาะ
ถ้าสันมันบ่มีอยู่เลยนี่
ถ้าบ่ควรดูขีดินทรายมันสิบ่อยู่ลักษณะนี้
แม่น
เนาะ
ไปกลับบ้าน
แต่ว่าเขาเจ้าก็สิได้อยู่ดอก
ได้เห็นแล้วเนาะ
ไปครับผมพี่น้อง
กูก็บอกไม่ให้หมอนก็เพิ่นว่า
เอาซ่อนอันอัน
ย่างกลับบ้านครับ
เอาซ่อนหาดทราย
อยากเฮ็ดไหน
หาดทรายพวกนี้ดินก็ฟูดีดีดีจ้า
เห็นช่วยๆด้วยบัดนี้ บ่ฮ้อน
มองหมอให้พัดบ่จอย เจ้าเจ้าอยากหรอบ่
มัน
หุ่มบอลมาอยู่มันก็บ่มีแล้วหอยก็ดี
อีกสามสี่มือ เห็ดบางท่ามร้อยออกอยู่บ่จาก
คิดว่า นี่ยาเนาะดอกมุก
สามสี่มือผมว่าอีกสามสี่มือเห็ดบางท่ามสิร้อยออกผมว่า
ดอกมุกมุกขายังไงดินมันซุ่มเลิกได้หนมือ
แม่น แม่นดินมันซุ่มเลิกแน่ มันตกแห้งอยู่ได้ตกมือเดียวแห้งครับ
ท่านบ่ท่านจอยอีกแล้วเนาะ เออแถวๆนี้แหละ
ต้องมาสี่บอกจุดขอดอก ขอจักหมด ขอจักหมดละแถวนี่ก็
ข่อยกับเจ้าพระจุหอดก่อนกันตี
บ่ทันเราคือเก่า เราไว้ครับ
อืม พุดมันแซงสิบ่มวนปานใดดอกดินมันให้กาม มีเสียม
อืมพี่น้อง เอียงก็แม่ ฮะ
หิวน้ำกินละบ่
บ่
อาบน้ำเลยเศร้าหิว
มันเย็นแล้วมันก็เลยหายหิวเลย ผู้ใด ไผก็ บักโต ไอ้โจ
อืม เอาเพิ่นว่าไปทำงานเลยนี่
เอาโตงานนี่แม่ละหมอ